ลงไปลงไป
จับมาแล้ว ตอนนี้บังเอียดพบรูปูแล้วทุกคน
น้ำกำลังมาเลยตัวเดียวมันยิบ
โอเค
ไม่อยู่
บังเอียดพบรูปูแล้วนู่น เตอะไหมเตอะไหม
เตอะ
ดังปือแป๊กแป๊ก
เป็นไง
จริงเหรอ
ก็มือแล้วทุกคนเนอะ มาเลยบอกบังเอียดเอาอะไรมาโยลึกเว้ย
นิบนิ้วบางเงี้ยมันนิบนิ้วไหม
โยลึกเว้ย
โอ้มันลึกขนาดเลยเหรอมั้ง
มันนานไม่ได้เล่นในลีทุกคนวันนี้บังเอียดชวนมา
นิบนิ้ว
หาปู
จอม
บังเอียดชวนมาหาปูทุกคน
น้องบังมาดึงข้าบางเงี้ยเดียวบางเงี้ยดึงปูน้อง จะเที่ยวแล้วไม่รู้ไหมปูปากก้าไปไหนรู้เลย ข้าวยานัดกัน มีตัวไหม
มีกล้องทุกคนนะ
จะในขีดโล่งหมดเลย
จริงเหรอ
อะไร บังเอียดลงทุนนอนนัดรอบนี้ รูลึกไหมบังเอียด
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีเลยมันเป็นเรื่องปกติ
อะไรดิ
บอกเลยเมย์ผมตดเดินนั่นตด
ปูตดปูตด
พบรูมันทุกคน
เฮ้ยพี่กุ้ง
รูกันได้
โอ้ย
ได้ไม่ทันเลยเดียว
ใครตด
อย่าตดดิ
บอกเลยพี่กุ้งลองเอามือมาลองเลยไหม
ไม่เอา เที่ยว
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยเรื่องมาเลยเข้าเก๋
เอาทุ่งมาลองเลย มาได้เดี๋ยวมันกินลุกเดี๋ยว
โอ้ยฮิปฮิปฮิป
มันโอ้ มันไม่ได้เตรียมกันนี่ไง
ไม่เตรียมเลย
ลงไปลงไป
จับมาแล้ว ตัวยัง
ไปไหน
โอ้โห
โอ้ตัวตา
เล่
นั่นน่ะ
เต้า
โอ้ พลาดมาล่ะ
จับออกมาโชว์ดิ
หัวดังเพียบ
จับออกมาโชว์ดิ
เพียบเลยพี่น้อง
ยังกี่จับเลย
เลยดิว่าตัวนั้นไหม
เอาอันน่ะ
เอา
เอาจับได้ช่วยอะไรวะมึงจับวะตัวนี้ไหมวะ อ๋อมึงอยากอยู่หน้าปกนะทุกคน นี่
โอ้ เฮ้ยความที่ตอน
นี่แต่เราอย่างนิ้วข้าวนี่คือแตก
แตกเลย
มัน เดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะ
เต็มตีเลยทุกคน
เห็นไหม
โอ้ย
แตกเลย
กรุ๊ปเลยนะ
ดังกรุ๊ปเลย
คาด เดี๋ยวเล่งว่าปูไม่เป็นลาวเนาะ
มัน
ปูเป็นเดี๋ยวเจอมันถ้าไม่เป็นก็ไม่เจอ
จริงจริงจริง
เราจับได้แล้วเลยเพราะว่ามันนีบอยู่ตอนนี้
อ๋อใช่พี่กุ้งนั่นน่ะอ๋อพี่กุ้ง
โอ้ อายุเลย
ทุกคน
ดังจริงนะ
พี่กุ้งจับได้แล้วทุกคนปูดำ
ตัว
แรงมันเยอะมากตอนนี้
ตัวเติบด้วย
ไป
มาเดี๋ยวผมจับมาเลยทุก
เดี๋ยวเราไปดำปูดำกันเรา เอามึงจะอะไรพังเดี๋ยวมึงจะพากันนะ
เดี๋ยวกดหยุดไปเดี๋ยวตอนนี้กุ้ง
ทุกคนนี่
ตอนนี้เราเนี่ย
ทุกคนไม่ใจหนุ่ยทุกคน ตัวนี้ปรำอยู่นั่นนัด
ใช่ไหม
ทุกคนปรำอยู่นั่นนัด โอเคเราไปเดินเล่รูอื่นกันแล้วทุกคน อย่าลืมคว้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่ด้วยนะครับมีถูกรูปแบบครับตอนนี้ โอเคพบกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนเดี๋ยวถ่ายต่อ